ด้วยเหรอตอนแรกอู้นี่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  เขาเผาครับผมอู้ นี่ เขาเผาไว้ ปลาดุกหน้าเนี่ย นี่นี่แถะว่านไก่ตัวหนึ่งครับ พูดนะปลาขึ้นปลาพี่น้องว่านแหลงไปจักอยู่ปะดอก ปูปลาปูปลานี่แหนะครับตอนว่านลง หัวส้นอยู่สองตัวนั้นเป็นหิน เดี๋ยวผมจะลงงุ้มมึงเด้อครับผมพี่น้องอยู่นี่แหละ วานลงแหลงไปแล้วต้องจอบบ่อนเอาครับผมปลามันขึ้นนะ นะทอเดี๋ยวลงมาวานลงลงงุ้มมึงก่อนครับผม เป็นหิน ถูกป่ะ ถูกป่ะเนาะ ว่าพวกในแหนี่เลย เงินออกหรอบ่ มันอ้อมเฮียด้วยเหรอตอนแรกอู้นี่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  เขาเผาครับผม หมานมาแล้วพี่น้อง ข้าวเผาครับ ตัวไม่ใหญ่ตัวนี้ ขนาดบ้านไปยังขึ้นบัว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 เด้ พันอีกกันบ้างวะ ตัวเท่าไหร่วะปะ แหเจ็ดเซนครับเดี๋ยวรอบนอกขึ้นนี้ด้วยบ้านอีกนี่ พันแหอะไร ปลาขึ้นบนพอดี อ๋อพันไว้นี่ละ พันอีกพันพี่น้องนี่นี่ละ ใช่เบิ้งนี่ที่เขาเผาแล้วล่ะ อันนี้เป็นปลาดุกใหญ่ครับผมพี่น้อง ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกครับ นี่นี่นี่ ตัวใหญ่ โอ้ พันก่อน ปลาดุกไข่ไม่ อึ เดี๋ยวละ อู้ ปลาดุกใหญ่ผมพี่น้อง นี่ เอาเข้าไว้ พัน มันมียางหักได้ป่ะเนี่ย คุณนะให้ท่อกันนี้ มีแนวหักครับผม เดี๋ยวตอนนี้ปลาคออีกแค่ เสียงเดือดพี่น้อง พันมีละ เลี้ยง เบิ้ง หลังจากที่ผมตรวจสอบคร่าวๆแล้วน่าจะมีอยู่สองตัวปลาขึ้นที่รอบนอกคุณ ถ้าถือหลายอยู่ดอก ตอนบ้านลงมันออกเป็นหิน เดี๋ยวประคอง ปลา ขนาดบ้านแล้วยังขึ้น ต้องถ่ายผมไม่พี่น้อง เอา สองตัว ปลาดุกกับปลาคอ บ่อยู่ เคลียร์ผม ครับผมพี่น้อง มาท่านในกำหอดบ้านได้นี่ <laughs> บ้านเนี้ยเนี่ย บางหันก็ได้รอบมาสองตัวเขาหลังหนึ่งใส่ไปสองหลัง รอบแม่น้ำก็ได้บ้านแหก็ได้ วันนี้ไม่คือขึ้นแท้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมีแหตัว ทื่นหัวตัว ปุ่นน่ะขึ้นอีกขนาดบ้านไปแล้วห้องงานมันยังขึ้นอยู่พี่น้อง โอ้ปุ่นเหรอ ขึ้นขึ้นเดี๋ยวจะไปถึงเดี๋ยวบาทเดียว ตอนท้ายผมกับ บ่ได้ว่าไอ้ตอนบ้านบ่ได้ท้ายเนาะ โอ้ไอ้ดุกใหญ่ครับผมพี่น้อง อ้าปลาดุกหน้าไหม นี่นี่แท้หมู่บ้านก็ได้ตัวหนึ่งครับ ได้อยู่แม่น้ำ ปลาดุกเพื่อนนั่น ดุกคนละอย่างบ้า โอ้หายากนะครับรุ่นนี้ จังหวะอีดิ ระวันปลาคอ บุบบับบุบบับโอ้เบิ่งดีตัวบานลงไป เนี่ยปลามันหลายมันเป็นหินนะมันแรงทะเลาะ ทะลุออกเบิดแล้ว โอ้ขาเงียงเพิ่น ได้ละ มาเป็นพี่น้อง อันนี้คือแหเจ็ดเซนนะครับ ใช้เจ็ดเซนหวานถ้าที่ไม่ได้ดอกออก แหอย่างเดียวโอ้ปลาดุกน้าตัวนี้ไหม เนาะ โอ้ ไงครับ ไข่เต็มท้องเลยตอนบวม ก็พอ <laughs> คือ คุณขึ้นทวนๆอยู่คุณ ปลากำลังขึ้นพี่น้องเดี๋ยวผมอยู่บ้านอยู่ เดี๋ยวบาทหนึ่งกลับแล้วล่ะ เอ้าหมานคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ โอเคครับ มันหมาน โอ้ อันนี้ อื้อหักมือของ โอ้หมานคักเศร้านี่พี่น้อง รวมมิตรเลยครับผม รวมมิตร เยอะมาก โอ้ สุดยอดครับผม มาแล้วพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วครับผม ได้ ปลาช่อน มา อันนี้เขารอบแม่น้ำอันนี้เขารอบ บอเฮามาสองตัวแล้วก็หวานแหได้ตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ได้ปลาดุกอันนี้คือมาให้ดูเขาเมื่อวานตัวหนึ่งครับผม แล้วก็นี่กระสูบใหญ่ ลูกค้ามาจองนะครับผมเดี๋ยวชั่งน้ำหนักปลาแป๊บนึงครับ